การดูแลสุขภาพตาที่ดีที่สุดสำหรับความคิดหมอนะทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือการใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเวลาที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ หมวกกันน็อกเนี่ยจะต้องเป็นหมวกกันน็อกที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีแบบเหมือนกระจกบังนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าใครเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะ แล้วแรงกระแทกของกระดูกมันจะไปหาเบ้าตาเนี่ยมันจะรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นใส่หมวกกันน็อกไว้เถอะค่ะ แบบที่สองที่เป็นการดูแลสุขภาพตาที่ดีที่สุดสำหรับหมอนะก็คือแบบนี้ค่ะ การใส่แว่นป้องกันขนาดที่จะตีเหล็กเชื่อมเหล็กหรือก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องเหมือนกระทบเหล็กและเหล็กมันสามารถที่จะเป็นเศษเล็กๆและกระเด็นเข้ามาได้ ตัดหญ้าก็ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันในการทำงานบ้านไม่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพ หรือว่าเป็นแบบเหมือนทำเองอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็ควรจะป้องกันค่ะ การป้องกันนะคะไม่ใช่แค่ใส่แว่นแบบตาดำแล้วมีข้างๆเนี่ยให้เหล็กมันลอดได้นะ ต้องเป็น goggle หรือว่าแบบเป็น shield ที่สามารถที่จะกันด้านข้างด้านบนด้านล่าง เป็นแว่นที่สามารถที่จะกันได้ครบทั้งทุกด้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเป็นแค่แว่นดำอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถที่จะกันด้านข้างได้ เพราะว่าหลายครั้งนะคะ หลายคนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยหลายคนมากที่เข้ามาด้วยเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาค่ะ เตือนไว้ก่อนนะ ต้องป้องกันเป็นอย่างดีค่ะ แบบที่สามที่ดูแลสุขภาพตาได้ดีก็คือแบบนี้ค่ะ การใส่แว่นกันแดดนั่นเองนะคะ นอกจากจะทำให้เราแบบเท่ขึ้นแล้วเนาะ เราก็สามารถที่จะป้องกัน ยู วี ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาออกแดดอย่าลืมใส่แว่นกันแดดนะคะสำหรับหมอแล้วนะคะ การทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่ดวงตาเนี่ยจะเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องดูแลสุขภาพตาที่ดีที่สุดค่ะ